สวัสดีครับ FC มาต่อ EP ที่ 3 นะครับ ตรงนี้จะเป็น จุดแสดงพันธุ์ เต่าทะเลที่มีชีวิตนะครับเป็นทางเข้าครับ ทางเข้าก็จะมี รูปทหารเต่า เรือ อยู่สองท่านซ้ายขวาผู้หญิงกับผู้ชาย นะครับเนี่ย พอเข้ามาก็จะเจอรูปปั้นเต่ามะเฟืองครับ นะครับเนี่ยครับเต่ามะเฟือง เป็นเต่าทะเลที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับ เคยจับได้นะครับน้ำหนักถึง 954 กิโลกรัม ครับในนี้ครับก็จะเป็นอาคารแสดง พันธุ์เต่าหรือว่า จุดสำหรับ ฟักฟื้นลูกเต่านะครับหลังจากที่เพาะฟักออกมาแล้วนะครับแล้วก็จะมีอาคารสินค้า แสดงนะครับหรือร้านจำหน่ายของที่ระลึก มาถึงตรงนี้ก็จะเป็นอาคารใหญ่เลยนะครับ ในนี้มีห้องน้ำนะครับบริการสะอาดสะอ้านนะครับ ไม่เสียตังค์ครับ นะครับตรงนี้ก็ จะเป็น จุดแสดง เต่าที่มีชีวิต นะครับ ให้เด็กๆให้ดู อาคารตรงนี้นะครับได้รับการบริจาคจาก บริษัทห้างร้านและเอกชนนะครับช่วยกันนะครับสมทบทุนสร้าง นะครับบ้านเต่าทะเลนะครับ เนี่ยครับก็จะมีเต่า นะครับเต่า พาลูกพาหลานมาเที่ยวได้ครับ ตรงนี้จะเป็นอาคารบ้านเต่าแสดงเต่าตัวใหญ่ครับเต่าใหญ่ครับ เต่าใหญ่ เด็กๆจะชอบ นี่จะชอบเลย ไป ดูแล้วเอาพระเอกเรา เดี๋ยวไปรอร้านกาแฟ นี่ครับ ตรงนี้ก็จะมีจุดถ่ายรูปครับ เนี่ย นะเป็นแลนด์มาร์คเลยครับ โรงอนุบาลเต่าทะเลศูนย์อนุรักษ์พันธุ์เต่ากองทัพเรือ เอาสวัสดีครับ นายหานเวร ถ่ายคลิปอยู่เนี่ย
นี่มีมัคคุเทศก์น้อยอยู่นี่
เนี่ย
มัคคุเทศก์น้อย
กำลังถ่ายคลิป
คนนั้นเก่ง
บางคนนะ
ภาษาอังกฤษได้ด้วย
เหรอ เมื่อกี้เจอแล้ว ตรงนี้เป็น
อธิบายอยู่ไม่ไหน กำลังอธิบายนักท่องเที่ยวอยู่
บ่ออนุบาลเต่าครับ จะมีมัคคุเทศก์น้อยอีกแล้ว เจอนักเทศน์น้อย กำลังบรรยายให้นะครับ นักท่องเที่ยว
นะคะจะมีขากรรไกรที่แข็งแรงมากเลยค่ะ น้องจะไม่มีฟันนะคะแต่จะใช้เป็นขากรรไกรแทน เพราะว่าในธรรมชาติเนี่ยน้องจะกินแมงกะพรุนกับสาหร่ายทะเลเป็นอาหารค่ะ
มาฟังน้องๆ
น้องเลยมีขากรรไกรที่แข็งแรงมาก
โน่นนั่นเรา
เข้าเวรนะ
เอามาข้างนอก
นะครับนี่จะเป็นบ่อเต่าอนุรักษ์
นี่
ฟักฟื้น ตัวเล็ก ตัวนี้ทำไมเอาออกมา
ไม่ ทั้งถ่ายน้ำทุกวันอยู่แล้วจะขัดบ่อทีแรกเขาว่าคณะจะมาขัดบ่อแล้วเขาไม่ขัด
อ๋อ อันนี้คือล้างบ่อ ล้างบ่อล้างบ่อ ระวังมันกัดนะลูก
กัดมันกัดแรงนะพี่ดาว
ระวังมันกัดนะ
ไม่จับเขาไม่จับ
อันนี้คือ
นั้นตัวเล็กไม่เป็นไร
พี่ดาวไปดูนู่น
บ่ออนุบาลเต่า 3-4 เดือนนะครับ 3-4 เดือนเนี่ยประมาณนี้ครับ
ไปดูตรงนี้ค่ะ นี่คืออะไรอ่ะ ไม่ดูเต่า
4 เดือน
เขาจะล้างบ่อ
อันนี้ 3-4 เดือน มาตรงนี้ก็ นี่ครับ 3-4 เดือนประมาณนี้ครับเล็กๆ แล้วก็จะมีหน่วยงานบางหน่วยงานมา เที่ยวแล้วก็มาทำกิจกรรมจิตอาสา
เวลาเขาจะพักว่ายเราก็ไม่
ล้างบ่อเต่า
ทำอะไรก็ลอยตัว
นะครับ อันนี้คือ 3-4 เดือน บ่อนี้ 5-6 เดือนครับ 5-6 เดือนนี่อ้าวไม่มีเต่าแล้ว อ๋อจับออกมาเมื่อกี้นี่ครับเนี่ย อันนี้ครับ 5-6 เดือน 5-6 เดือนครับ อันนี้ 7 ถึง 8 เดือนครับ 7 ถึง 8 เดือนครับ
นี่มาดูนี่ตัวนี้นี่ เห็นเปล่าเริ่มอุ้ม
7 ถึง 8 เดือนครับเต่าอายุ 7 ถึง 8 เดือน นะครับ เป็นบ่ออนุบาลนะครับบ่อฟักฟื้น นะครับเลี้ยงไว้ให้โต พอที่จะเอาตัวเองรอดก็จะปล่อย คืนสู่ทะเลนะครับ อันนี้ 1-5 ปีครับบ่อนี้ครับ นี่ครับ 1-5 ปี เต่าทะเลเนี่ยนะครับ เขาจะมี พิเศษอยู่ก็คือ ถ้าปล่อยเขาจากตรงไหนนะครับ เขาจะกลับมาวางไข่ ในบริเวณใกล้เคียง
เชิญทางคณะไปหน้าหาดนี้นะคะ
นะหรือบริเวณนั้นนะครับ ตรงนี้เป็นบ่อฟักฟื้น สัตว์ทะเลหายากนะครับหรือ ฟักฟื้นเต่า เป็นบ่อใหญ่นะครับ ส่วนมากในนี้นะครับจะเน้นไปที่เต่านะครับ บ่อนี้ก็ 1-2 เดือนครับ อันนี้ก็บ่อนี้ 1-2 เดือน นี่ครับ 1-2 เดือนยังเล็กๆเพิ่งฟักออกมานะครับ นี่ 9 ถึง 12 เดือน นะครับตัวโตแล้วตัวนี้โตแล้วครับ หากจะถามว่าทำไมโตแล้วทำไมไม่ปล่อย ส่วนมากคือเต่าที่ เลี้ยงไว้เนี่ยนะครับ ที่โตแล้วเนี่ยไม่ปล่อยนะ จะเป็นเต่าที่ ช่วยตัวเองไม่ค่อยได้ครับ คือพิการนะครับ ไม่สมบูรณ์ นะครับ แล้วก็จะเลี้ยงเอาไว้เนี่ยครับ เนี่ยตอนนี้กระดองผิดปกติเห็นไหมครับ
ตัวนี้กระดองพิการ
เต่าพิการใช่ไหมเขาเลยไม่ปล่อยใช่ไหม ตัวมันใหญ่
ไม่ถ้า ปล่อยเต่าอยู่ใช่เลยเต่าคณะขอ
บางคณะก็จะมาขอปล่อยนะครับ
ทำเรื่องขอ
แล้วก็ทำเรื่องมาขอปล่อยได้ครับ อันนี้คือภายในอาคาร แล้วก็จะมีโรงพยาบาลเต่าทะเลครับ มีแห่งเดียวครับ อยู่ที่นี่ครับ มีที่เดียวใช่ไหม โรงพยาบาลเต่าทะเล นะครับ ก็จะมี สัตวแพทย์ประจำนะครับ คอย ดูแลรักษาเต่าที่ป่วยนะครับ ที่ เวลา เต่าเจ็บป่วยมาเนี่ยนะครับเขาก็จะ นำมาปล่อย นำมารักษานะครับที่นี่ เนี่ยครับโรงเมื่อกี้เนี่ยคือโรงอนุบาล เต่าทะเลครับ ครับสำหรับ EP ที่ 3 ก็เอาแค่นี้ก่อนครับ เดี๋ยวเจอกันใน EP ต่อไปครับ ว่าจะพาไปทำอะไรครับ